เป็นคนแรกของตรังเอฟซี หมายเลขสองวัชระเสือเอี่ยม หมายเลขสี่กัปตันทีมรณชัยจิดาเกต หมายเลขหกรักชาติโพล้อม หมายเลขสิบสามกฤษดาอุ่นอินตา หมายเลขสิบแปดผู้รักษาประตูจักริดธรรมแสน หมายเลขยี่สิบนิชูเบรสหมายเลขยี่สิบเอ็ด ภูมาฮักโก้ยอังเดรหมายเลขยี่สิบสามพิทักษ์พิทักษ์โกศลหมายเลขยี่สิบเจ็ดนิติโรธโสกุมาหมายเลขสามสิบอเนกผูกกระแส และหมายเลขสามสิบสามเบนจามินมูซานะครับผู้จัดการทีมของตรังเอฟซีนายพิทักษ์พงษ์ชัยคตผู้ฝึกสอนนายสฤษดิ์วุฒิช่วยนะครับแล้วก็ยังมี คุณธนาทรัพยโทศกนะครับแล้วก็คุณนิรุตศรีทองรวมถึงคุณสุรพล ชูวงศ์ด้วยนะครับในสตาฟของตรังเอฟซีนะครับส่วน